kia la Lai, and tonne chane chati thia cha khong

ก็บุญเราขนมอ่ะขนมเดี๋มดเนียนะปวดมชออดเดี๋ยวนี้หลาตัวชีดมชออด

老姐。<laughs> cắt tờ chi cắt tờ đi hết nè là chị nhà làm điện máy shop đầu

เคได้จ oh yeah, oh yeah. ัตรัสเดียเต้ยไม่่ก็จบจะล้วยแล้วนะแล้วไต้ตัวนะ